มาแล้วครับวันที่ รัฐบาลไทยของน้องเหมียวเปิดหัวกับรัฐบาลไทยครับผมก่อนไปถึงฮานอยครับ ก่อนไปถึงฮานอยวันที่เจ็ดเปิดหัวกับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ มาเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ รัฐบาลไทย ครับผม กันได้เลยนะครับ ของน้องแมวครับผมรัฐบาลไทยของน้องแมว สามหกหนึ่งครับสามหกหนึ่ง แล้วก็ ห้าแปดสอง หก หนึ่ง สามหกหนึ่งหก แล้วก็ สามหนึ่งครับผมมีมานะครับ นี่ครับ ห้าแปดสองแปดสองห้าแปด ห้าสองครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับผมเอา อืม แล้วมาดูนี่ครับมาดูของอดงนาเพลินกันบ้างครับมีอะไรกันบ้างครับ นะครับมาดูของอดงนาเพลินกันบ้างเลยครับนี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับอดงนาเพลินฝันต่องวดครับ หนึ่งทับหกทับเก้าทับหกเจ็ดหนึ่งทับหกทับเก้าทับหกเจ็ดครับผมรัฐบาลไทยครับ หนึ่งทับเก้าทับหกเจ็ดรัฐบาลไทยครับผม สามสี่ศูนย์ มาแล้วครับ หนึ่งหกสาม มาแล้วครับหนึ่งหกสามก็มาครับชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวเน้นสามห้ากับสามแปดครับผมตัวเน้นสามห้ากับสามแปดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับสามห้ากับสามแปดครับผม ศูนย์สามครับศูนย์สามก็มีครับ อืม เนี่ยอดงนาเบินฝันครับอืม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมเนาะ ครับอ่ะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดวันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดครับผม รัฐบาลไทยครับอดุงนาผืนครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าครับผม สามสี่ศูนย์ครับ สามตัวหนึ่งหกสามครับ สองตัวเน้นสามแปดสามห้าครับผมศูนย์สามหนึ่งหกครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับมาดูฮานอยวันที่เจ็ดกันบ้างครับ ของอดงนาเพลินมีอะไรกันบ้างครับมาแล้วครับมา มาแล้วครับฮานอยวันที่เจ็ดมาแล้วครับ เราก็จัดการก็ผ่านกันเลยครับฮานอยวันที่เจ็ดครับผม ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีฮานอยมัดรวมลาวสตาร์ฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีครับผม ชอบก็จัดการก็ผ่านนะครับฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย วี ไอ พี ฮานอยปกติฮานอยพิเศษ ฮานอย วี ไอ พี ครับนี่ครับอยู่นี่ครับ แจกกันทุกวันจ่ายกันทุกวันครับผม เราก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับอืม มาแล้วครับ แจกกันทุกวันจ่ายกันทุกวันครับแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดครับผม หกตัวกันหกหนึ่งสามเก้า หนึ่งเก้าครับผม นี่นะครับเอามาเลยครับ มาดูวันมาดูต่อไปครับมามาดูของ น้องแมวแล้วก็ดูของ ดูของน้องแมวแล้วครับดูของน้องแมวแล้วก็ อ่านี่ครับ ได้ดูยังครับ นี่ครับอ่ะ หกห้าหกห้าหกหกห้าครับ นี่ครับเห็นหรือยังครับอืม ของแมวน้อยครับของแมวน้อยเข้ากันทุกวันแตกกันทุกวันครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดการก็ผ่านครับผม ห้าหกห้าหกห้าห้าหก ห้าห้าครับผมตัวกันหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก เก้าห้าครับผมชอบก็จัดการก็ผ่านแมวน้อยครับผม นี่ก็เป็นวันที่เจ็ดต่อไปครับวันที่เจ็ดครับผม วันที่เจ็ดของอดงนาเพลินครับมาแล้วครับ เออมาแล้วครับลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาดเฉพาะกิจกาชาดปกติ หน่อยสามัคคี พิเศษ หน่อย ปกติหน่อย วี ไอ พี หน่อย พัฒนาลาวสามัคคีครับผมอยู่นี่ครับเอา แล้วมาดูวันที่แปดต่อไปครับ ศึกษาครับมาดูวันที่แปดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับวันที่แปดมาแล้วครับ วันที่แปดมาแล้วครับ วันที่แปดทับเก้าทับหกเจ็ดวันที่แปดทับเก้าทับหกเจ็ด ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม วันที่แปดครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ โอ้ ลืมดูไปวันที่แปดมีเลขสองมีเลขสี่ตัวนี่หว่า ของแมวน้อยครับโอ้ก็จับมาทีเดียวสองก่อนมั้ง หกสี่เก้าเก้าครับหกสี่ หกกับสี่เก้าเก้าครับผมของแมวน้อยครับแต่ก็ไม่มากตัวจนเกินไปนะครับเนาะ หก แล้วก็หก สี่เก้าเก้า หกสี่เก้าสี่เก้าเก้าครับผม ตัวกันหกหกหนึ่งหกหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ครับผมตัวกันอย่าลืมนะครับ ของ แมวน้อยครับผมมีเลข สี่ตัวครับผมอดงนาเพลินครับนี่ครับ โทรศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสามห้าครับผมมาครับ ย้ายไปอีกครับย้ายไปอีก ย้ายมาเอาเอาเอาวะ โอ้นี่ก็มีเลขสี่ตัวอีกเอาละอดงนาเพลินก็ อะไรเนาะคือจะมีเลขสี่ตัวเยอะจังเลย เอาครับเป็นพิเศษแล้วครับเสาร์อาทิตย์นี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่นี่ครับ วันอาทิตย์เป็นอะไรก็ไม่รู้วันที่แปดครับ ศูนย์ห้าเก้าเก้าอู้อีกแล้วครับเลขสี่ตัวแล้วศูนย์ห้าเก้าเก้า เก้าเก้าศูนย์ห้า ห้าเก้าครับผมหกหกศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์เก้าครับผม อย่าลืมครับ อ้าวอดงนาเพลินประทะแมวน้อยคนละสี่ตัวครับผม <laughs> วันที่แปดเนาะ ฮะ เลขคนละสี่ตัวครับผมกับน้องแมวครับอืม ห้าศูนย์ ห้าเก้าเก้าครับเก้าเก้าศูนย์ห้าห้าเก้าครับผมหกหก ตัวกัน ศูนย์สองเก้าศูนย์ครับผมโอ้ครับ นี่เป็นไปได้นะครับเนาะอืมชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมอืมเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเนาะครับเนาะ มีเลขสี่ตัวครับ วันอาทิตย์หรือเปล่าครับวันอาทิตย์หรือเปล่าครับมีเลขสี่ตัวครับ ทั้งออดงนาเพลินทั้งแมวน้อยครับโอ้ยครับมีเลขสี่ตัวจริงครับ หันกลับขึ้นมาก็ได้ครับ ครับอืมมันกลับขึ้นมาก็ได้ครับ มีเลขสี่ตัวจริงๆครับอ้าวคนละสี่ตัวลงท้ายก็เก้าร้วนทั้งอดงนะเพื่อนทั้งแมวน้อยครับ วันที่แปดครับผม ดูเอาเลยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับผม อืม อะไรเก้าห้าเก้าห้าอีกแล้ว การร้องครับเก้าห้าเก้าห้าได้ยินไหม ครับผม